โอ้ย ทุ่งนาอันแสนเศร้า โอ้ย ไอ้ตัวนี้ก็มากิน หือ ไหนดิ หือ เอาเนี่ย ถ่ายรูปหน่อยเนี่ย ถ่ายรูปแล้ว นี่ นี่ ถ่ายรูปเลย มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา มา มานี่เร็ว แปรงฟันหรือเปล่า หือ มาเลียเนี่ย แปรงฟันหรือเปล่า ฟันหรือเปล่า แปรงฟันหรือเปล่า แปรงฟันหรือเปล่า ไปหาแม่เอ็งไป นู่นๆ แม่เอ็งอยู่นู่น ไป ไปวะ ไปหาแม่เอ็งวะ ไปดิ ไปหาแม่ไป ไป ไปดิ เออ ไปหาแม่เอ็งไป มาทำไมวะ ฮะ มาป่วนเขาดูดิ ไอ้สปินมันกินอยู่โน่นน่ะ ไป ไปหาแม่เอ็งไป ไป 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 เย้ย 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 เย้ย